ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันที่ประเด็นนี้กันหน่อยครับแต่ก่อนอื่นต้องให้เครดิตเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย .com กันด้วยครับเมื่อได้ออกมาตีข่าวครับว่ามีบิ๊กทีมแห่งเจลีกหวังที่จะเล่นใหญ่ดึงทางด้านเซร์คิโอ รามอสลุยญี่ปุ่นครั้งแรกนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับสื่อดังกล่าวของทางด้านญี่ปุ่นครับเป็นสื่อดังเลยครับได้รายงานและวิเคราะห์สถานการณ์ความน่าจะเป็นของทางด้านเซร์คิโอ รามอสประกันหลังทีมชาติสเปนชุดแชมป์โลก 2010 ที่ปัจจุบันค้าแข่งกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงทีมชื่อดังในฝรั่งเศสหลังมีข่าวลือว่าเจ้าตัวอาจจะถูกปล่อยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แหละครับโดยดาวเตะวัย 36 ปีครับย้ายจากทางด้านเรอัลมาดริดมาอยู่กับทางด้านเปแอสเชในช่วงตลาดซัมเมอร์ปี 2021 แต่ทว่าครับเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บรบกวนมาโดยตลอดทำให้ไม่สามารถลงสนามกับทางด้านเปแอสเชได้อย่างที่คาดหวังครับโดยลงเล่นไปแค่ 5 นัดยิง 1 ประตูรวมทุกรายการโดยทั้งนี้ครับสัญญาของทางด้านรามอสครับก็จะหมดลงในวันที่ 30 มิถุนายน 2023 นี้แหละครับและอย่างไรก็ดีครับนอกจากนี้ครับทางด้านเซร์คิโอ รามอสครับยังมีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านเซบียาอดีตต้นสังกัดที่เจ้าตัวเติบโตขึ้นมาในอาชีพนักฟุตบอลรวมถึงยังมีทีมในศึกของทางด้านเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐให้ความสนใจอยู่ด้วยเลยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับหลังจากที่ทางด้านเซร์คิโอ รามอสครับได้เซ็นสัญญากับทางด้านมิซูโน่แบรนด์กีฬาชื่อดังของญี่ปุ่นเมื่อไม่นานมานี้ทำให้สื่อดังแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นรายงานว่าทางด้านวิสเซลโกเบทีมเจ้าบุญทุ่มที่มีทางด้านอันเนต อิเนตาจอมทัพชาวสเปนอดีตแชมป์ฟุตบอลโลก 2010 ในชุดเดียวกับทางด้านรามอสให้ความสนใจในการชุ่มมือดึงตัวมาร่วมทีมในเวทีเจลีกหนแรกของเจ้าตัวให้ได้เลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 2 ครับต้องให้เครดิตเว็บไซต์ของทางด้าน 90 มิลกันด้วยครับเมื่อได้ออกมาตีข่าวครับว่าทางด้านความเม่ คาริคารีเนื้อหอมอีกแล้วครับหลังทีมลีกสูงสุดของทางด้านไทยลีกต้องการที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมนะครับโดยอย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้านความเม่ คาริคารีครับกองหน้าชาวกาน่ากำลังโดนสนใจจาก 2 ทีมในไทยลีกไม่ใช่แค่นั้นครับแต่ยังมีต่างประเทศที่พร้อมอาแขนต้อนรับหมอนี่ไปร่วมทีมหลังจากที่ทางด้านนครราชสีมามาสด้าซีจะไม่ต่อสัญญาในฤดูกาลหน้าแม้ว่าจะยิงไปแล้ว 12 ประตูด้วยกันแหละครับแต่ทว่าทั้งนี้ครับกลับไม่เป็นที่น่าพอใจของทางด้านบรรดากลุ่มผู้บริหารของสโมสรซึ่งทางด้านความเม่ คาริคารีครับเจ้าของส่วนสูง 190 เมตรดีกรีทีมชาติกาน่าU20 ผ่านการค้าแข้งมามากมายเช่นสโมสรของทางด้านเดเกอร์ฟอร์ด IF ไคโซนาและทางด้านฮาโปเต้ครับพร้อมผ่านเวทียูฟ่ายูโรปาลีกมาได้ถึง15นัดอีกทั้งยังเคยผ่านการค้าแข้งในทวีปเอเชียมาแล้วกับทางด้านฮัมบาบี้ลีกสูงสุดของทางด้านกาตาร์และล่าสุดกับทางด้าน FK ทุรันลีกสูงสุดของทางด้านอุซเบกิสถานเลยครับโดยยังไงก็ดีครับคงต้องติดตามกันต่อไปครับหลังตอนนี้ตลาดซื้อขายของนักเตะไทยลีกเริ่มกลับมาบูมอีกครั้งเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่3ครับมากันที่ประเด็นของทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อทางด้านเว็บไซต์ของทางด้านสยามสปอร์ตครับต้องให้เครดิตกันหน่อยครับได้ออกมาตีข่าวเลยครับว่ากุนซืออย่างทางด้านโค้ชจับครับยืนยันอยากได้ทางด้านเอกนิษฐ์ปัญญาและบิลโรซิมามาช่วยทีมแต่ต้องขึ้นอยู่กับทางด้านเชียงรายว่าจะปล่อยมาร่วมทีมหรือไม่แหละครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านโค้ชจับครับก็ได้ออกมาเปิดเผยกับทีมงานฟุตบอลสยามรายวันครับว่าบอร์ดบริหารทีมไม่ได้นิ่งนอนใจและเราทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะทำให้ผลงานของทีมดีขึ้นแม้ว่าจะต้องหล่นกลับไปในไทยลีก2ตกได้ก็ต้องขึ้นได้แล้วก็ฟอร์มทีมเตรียมไว้บ้างแล้วครับส่วนเอกนิษฐ์กับบิลโรซิมาก็เป็นที่สนใจของบอร์ดบริหารแต่อยู่ที่ว่าทางด้านลีโอเชียงรายจะว่าอย่างไรในปีหน้าอีกทีแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่4ครับมาเปิดสถิติของทางด้านสิงห์เจ้าท่ากันหน่อยครับเมื่อต้องออกไปเยือนกระต่ายแก้วอย่างทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดในยุคของทางด้านมาดามแป้งครับไม่เคยบุกชนะ BG แม้แต่ครั้งเดียวครับแต่ก็ถือว่าเป็นสนามนำโชคหลังเคยมาคว้าแชมป์บอลถ้วยที่นี่แหละครับโดยอย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้านกูประเทศไทยครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้เปิดสถิติพบว่าการท่าเรือ FC ในยุคของทางด้านประธานสโมสรอย่างทางด้านนนท์พรำร่ำซำไม่เคยบุกชนะ บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้เลยก่อนพบกันในศึกลีโอไทยลีก 2021 นัดที่ 27 วันนี้แหละครับ โดยอย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้านมาดามแป้งครับได้เข้ามาบริหารสิงห์เจ้าท่าตั้งแต่ปี 2015 แต่ปรากฏว่าจาก5นัดที่เคยบุกมาเยือนเดอะแรบบิททีมไม่เคยเอาชนะได้เลยแพ้ไปถึง4นัดและทำได้ดีที่สุดคือเสมอ1นัดเท่านั้นโดยล่าสุดก็เพิ่งบุกมาพ่าย บีจี ปทุม2-0 ตกรอบ16ทีมช้าง FA ครับปีนี้แหละครับโดยทั้งนี้ครับอย่างไรก็ตามครับอีกมุมหนึ่งก็คือ BG Stadium ก็ถือว่าเป็นสนามนำโชคของทางด้านมาดามแป้งเช่นกันครับหลังเคยคว้าแชมป์ช้าง FA ครับเป็นครั้งแรกในรอบ10ปีเมื่อฤดูกาล 2019 และในช่วงย้ายหลังเย้าชั่วคราวที่ใช้ที่นี่ครับก็ชนะ PT ประจวบและ2-1 ในฤดูกาล 2020 นะครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านการท่าเรือ FC ครับอันดับ 8 ของตารางครับก็เตรียมที่จะบุกไปเยือน บีจี ปทุมยูไนเต็ดในศึกลีโอไทยลีก 2021 นัดที่ 27 ในวันนี้ครับวันที่ 2 เมษายนเวลา 18 นาฬิกาตรงณสนาม BG Stadium เลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่5ครับมากันที่ประเด็นนี้กันหน่อยครับหลังเปิดสถิติของทางด้านสิงห์เจ้าท่ามาเยือน บีจี ปทุมยูไนเต็ดไม่ดีแต่ก็มีอย่างหนึ่งครับที่ทำให้ทางด้านสิงห์เจ้าท่ายิ้มกริ่มกันนะครับหลังทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดจะหมดสิทธิ์ใช้งาน2แกนหลักต่างชาติในเกมที่เตรียมพบกันในศึกไทยลีกวันนี้แหละครับโดยอย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดรองจ่าฝูงของศึกลีโอไทยลีกหมดสิทธิ์ที่จะใช้งานทางด้านอันเดตูเนสและวิกเตอร์คารูโซ 2กองหลังคนสำคัญในเกมที่เตรียมเปิดบ้านพบกับการท่าเรือ FC แหละครับโดยทั้งนี้ครับทั้งคู่ครับได้สะสมใบเหลืองครบ4ใบพอดีจากเกมล่าสุดที่บุกชนะบุรีรัมย์1-0 ทำให้ต้องติดโทษแบน1นัดแต่ขณะเดียวกันเดอะแรบบิทก็จะได้ทางด้านดิโก้หลุยส์ซานโตและยิงตัวเก่งพ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวเลือกในแดนหน้าอีกด้วยเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับอันดับ2ของตารางก็เตรียมที่จะเปิดบ้านพบกับการท่าเรือ FC อันดับ8ของตารางในศึกลิเวอร์ลีกวันเสาร์ที่2เมษายนเวลา 18 นาฬิกาณสนาม BG Stadium เลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่สวรรค์แคทนครราชสีมามาสด้า FC กันหน่อยครับเมื่อได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าบอร์ดของทางด้านโคราชได้ออกมาเผยครับว่าโค้ชผู้ดีแห่งนี้ครับอย่างทางด้านเควินแบ็กเวลสุดเยี่ยมครับไม่มีใครมายุ่งตอนซ้อมก้าวก่ายการทำงานของทีมอีกด้วยเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับทีมงานฟุตบอลสยามรายวันครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้สอบถามไปยังผู้การหล่อพลตรีวรวุฒิทองศรีงามประธานเทคนิคสวรรค์แคทนครราชสีมามาด้าซีเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของเควินแบ็กเวลกุนซือชาวอังกฤษที่เข้ามาคุมทีมเกมแรกไปแล้วกับการบุกแพ้การท่าเรือ4 3-2นะครับโดยอย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้านผู้การหล่อครับหรือทางด้านพลตรีวรวุฒิได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าเกมรุกเราเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่อาจจะมีการปรับอีกเล็กน้อยซึ่งต้องบอกว่าโค้ชคนนี้ค่อนข้างที่จะเย็บมากๆตอนซ้อมเขาจะไม่ใครมายุ่งในสนามเลยใครที่ไม่ใช่ทีมงานโค้ชและนักเตะเขาจะไม่ลงไปในสนามแม้แต่บอร์ดบริหารก็จะลงไปไม่ได้เลยครับและเรื่องของการเข้าไปแทรกแซงอะไรก็ตามครับที่ลือกันในโซเชียลเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงอยู่แล้วครับความจริงคือโค้ชเขาไม่ใครไปยุ่งเขาซีเรียสมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ